ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับนะอยู่กันมายาวๆเลยนะครับนะ ก็ โคตรถูกนะครับ VIP 230 นะครับแพ็ค SM อยู่ 620 นะแพ็ค L อยู่ 1,200 นะครับ XL อยู่ 2,400 นะครับแพ็คใหญ่สุดอยู่ 2,980 แค่นี้นะครับถูกมากนะครับ มันมี Facebook นะครับแล้วก็เบอร์นะครับแล้วก็ add ไลน์ไปได้เลยนะครับนี่เลยครับ add ไลน์นี่เลยนะครับ ส่วนใครที่ ทำพวกนี้แล้วไม่เจอนะครับนะ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับไปกดดูได้นะครับไปผมจะถ้าใครยังไม่เจออีกเดี๋ยวผม ขึ้นให้ดูนะครับไป กดลิงก์ใต้เพจเข้ามาก็จะเป็น เพจนี้เลยนะครับเพื่อนๆเติมเงินเกมราคาถูกปลอดภัย 100% นะครับทักพี่เขาไปได้เลยนะครับนะ ว่างตลอด 24 ชั่วโมงนะครับราคาโคตรถูกไม่มีอีกแล้วนะครับนี่นะครับเพจพี่เขานะครับ ตามนี้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ จัดเลยนะครับ นี่นะครับ ปลอดภัย 100% นะครับ บอกไปเลยนะครับปลอดภัย 100% เลยนะครับ นะประมาณนั้นนะครับ เข้าไปดูได้นะครับนะ โอเคครับผมครับก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับทั้ง40ท่านแล้วนะครับเดินทางมาถึง40ท่านแล้วนะครับ ใกล้จะถึงครึ่งทางแล้วนะครับนี่นะครับรายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับหารายชื่อตามนี้เลยนะครับ คนอาจจะออนน้อยนะครับเพราะว่ามันดึกนะครับมาดึกมากนะครับประมาณตี 3ตี 4นะก็ยังออนนะครับ นี่นะครับรายชื่อสปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ ส่วนใครที่อยากมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับรายละเอียดใต้คลิปนะครับอ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับเพื่อนๆนะ อ่านให้ครบทุกจุดเลยนะครับแล้วก็ทักไลน์มานะครับนะ จะได้เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อนๆนี่เลยนะครับรายชื่อตามนี้เลยนะครับ ทั้ง40ท่านนะครับก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ อันนี้คือเป็นกำลังแรงใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับนะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ครับเจอกัน จุ๊บจุ๊บ โอเคนะครับเพื่อนๆก็สวัสดีชาว YouTube กันทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับวันนี้ ผมจะมาทดสอบนะครับระหว่าง ไอ มีรูนกับไม่มีรูนนะครับว่ามันจะต่างกันแค่ไหนนะครับเพื่อนๆนะก่อนอื่นผมขอตีบอสโลกก่อนนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะครับมีคนทักมาถามผมเยอะมากเลยนะครับพี่ มีรูนผมเล่นซุปโนได้ไหมนะครับเล่นได้นะครับนะ นี่รูนอันนี้นะครับ เนี่ย รูนแถว3เนี่ยครับมันจะมองข้ามเกาะใช่ไหมครับเพื่อนๆมันจะไม่สนเกาะเอาง่ายๆเลยนะครับ นะถ้าผมถอดออกอะ damage ผมจะหายไปเยอะแค่ไหนนะครับมาดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวมันยังอยู่ไหมเนี่ย ตอนผมมามันยังเห็นอยู่นะ เฮ้ยยังอยู่ครับยังอยู่ไม่ค่อยมีคนตีนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ของ โอเคผมจะลองถอดรูนออกก่อนนะครับอันดับแรก นะ ผมจะถอดรูนออกก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตกินยาก่อนนะครับ เอ้าบั๊ก กดไม่ได้ โอเคกดไม่ได้นะครับต้องกดกลับนะครับไม่งั้นกดไม่ได้นะครับเพื่อนๆนะกินหินในนี้ก่อน แล้วก็ ผมจะกินแค่หินระดับกลางนะครับ ผมจะไม่กินใน5นาทีนะไอ้นั้นเปลืองนะครับแพงจัด นะสเต็งแค่นี้จบครับ ผมจะบัฟ1ทีนะครับ รอดูพร้อมกันนะครับเพื่อนๆว่า มัน damage เท่าไหร่นะครับนะ ผมก็ยังไม่ได้เคย test เลยนะครับ มา 12M 12M9 นะครับ 12M9 นะ ของผมยังกากอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถอดออกนะครับ damage มันจะหายไปเยอะไหม นี่นะครับรูนนี้เลยนะครับ ถอดออก แล้วผมก็จะใส่ตัวนี้แทนนะครับ เห็นไหมครับมันไม่ติดแถว3นะครับเพราะว่าเพื่อนๆน่าจะหาได้นะครับเห็นไหม มันจะได้ไล่เลี่ยกันนะครับอันนี้คือไม่ติดแถว3นะครับ ผมจะใส่อันนี้แทนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเพื่อนๆก็ต้องมีกันทุกคนนะครับใส่ไปเลยนะครับ นี่ เรียบร้อยครับ เอ้ากดผิดเย็ดขี้ เดี๋ยวเอาใหม่ผมเข้ามารูนทำไมเนี่ย เดี๋ยวเปิดเพื่อความชัวร์อีกทีนะครับ นี่ไม่มีแถว3นะครับ มาดูกันนะครับว่า ผมจะได้เท่าไหร่นะครับ เมื่อกี้ 12.9 ใช่ไหมครับเพื่อนๆ มา เดี๋ยวผมหันหน้าจอก่อนนะครับ เอาเป็น 2D แล้วกัน 3D ผมปวดหัวมาก โอเค หันหน้าจอดีๆนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ 1 2อ๋ออย่าเดินดิเพื่อน โอ้โห เดินทำไมเนี่ย ห้ามเดิน ห้ามเดิน 12.1 นะครับเพื่อนๆ นะ 12.1 เอ้า เฮ้ย damage มันไม่ห่างกันเลยอะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เย็ดขี้ ห่างกันแค่ 9 เองครับ ห่างกันแค่ประมาณ 800,000 นะ ผมไม่รู้ว่า เกาะตัวเนี้ยมันเยอะแค่ไหนนะครับ ผมจะไปลองกับตัวอะไรดีอะ มันจะได้แบบเกาะเยอะๆอะครับ มีไหมครับ เฮ้ย damage ไม่ห่างกันเยอะเลยนะครับ มาดูเจาะเกาะผมมีเท่าไหร่นะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ เจาะเกาะผมมี40เจาะเกาะผมมี40เองครับเพื่อนๆยิด <laughs> เฮ้ย damage ไม่ห่างครับ นะ damage ไม่ห่างนะครับ ไป100ชั้นดีไหม100ชั้นนี่ยิ่งแล้วเลยนะครับ damage ห่างกันประมาณ 800,000 อ่ะ ตีไปกลมๆเลยนะครับ 800,000K ห่างกันแค่นั้นครับ ผมงงมากเลยนะครับ นะ ห่างแค่ 800,000 เองนะครับเพื่อนๆ ตัวนี้มันอาจจะเกาะน้อยหรือยังไง อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ นะ ไม่รู้จะไปลองตัวไหนนะครับ บอสก็ยังไม่เกิดนะครับ สรุปว่า ห่างไม่เยอะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าไปตีตัวล่างๆอ่ะ นั่นแหละครับ ต้องมีนะ อันนี้คือส่วนตัวผมนะครับ แต่ ตัวล่างๆก็มีคนในเล่นหมดแล้วนะครับ เราอยู่ยังไงเราก็ต้องตีข้างบนอยู่แล้วนะครับ นะ ข้างบนไม่ค่อยมีคนตีนะ ล่างๆนี้ไปไม่ได้ไม่ทันนะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆ <coughs> โอเค คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ แค่มาลองทดสอบรูนเฉยๆนะครับ ของซูโนนะครับ damage ห่างกันหลักแสนนะครับ ผมนึกว่ามันจะเยอะขนาดนี้นะ ขออีกทีแล้วกัน ขออีกทีแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เฮ้ยโอ้โห ตายก่อน ลืมว่าพายุมันอยู่กับตัว โอ้โห เอ็ดเคเอ้ย <laughs> ไปลองในหอไหมหรือในกิล ในเดทก็ลองไม่ได้นะครับเลดต้องเอาตัวไก่มานะครับ ใกล้จะเวล10แล้วนะครับเนี่ย โอเคครับ มันน่าจะไม่มีตัวรองแล้วแหละ ไม่รู้จะไปลองกับตัวอะไรนะครับ เกาะเยอะๆอะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ต้องมีเท่านี้แหละครับเพื่อนๆ ห่างกันประมาณหลักแสนนะครับ นะ ลองเล่นได้นะครับซุปโนนะ มันถ้าเราไม่มีรูน3แถวเราก็ใส่2แถวก็ได้นะครับ แต่ต้องหาเจาะเกาะนะครับ นะ เปลี่ยนกำไรนี่เป็นในกำไรเจาะเกาะนะครับ เปลี่ยนแค่กำไรอันเดียวนี่ก็พอนะครับ แล้วก็ หาหมวกกระดิ่งมาใส่หรือไม่มีก็ใส่ ก็ดันเจาะเกาะให้มันได้เกินสัก100นะครับ ก็เล่นได้แล้วนะครับ นะ แต่ถ้าเป็นตัวเกาะหนาๆก็อาจจะเบาหน่อยนะครับ แต่ซุปโนมันดีตรงที่ถ้าเราได้รูนแถว3ยังไงเพื่อนๆก็ต้องเปิดได้นะครับ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ